สวัสดีครับผมนายภานุพงษ์กองแก้วนะครับ วันนี้ผมจะมา แก้คานแก้ขาหาแรง Reaction ในคาน Indeterminate นะครับ โดยใช้โปรแกรม Robot Analysis นะครับผม วิธีการของเรานะครับ เราก็จะมาดูก่อนว่าโจทย์ต้องการหาอะไรครับ โจทย์ต้องการหาแรง บี วาย ครับ ในรูปนี้นะครับ ซึ่งในรูปนี้ครับก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่ามีค่าในคานแต่ละคานครับ มีค่า i ไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องไปคิดค่า i มาก่อนครับว่าค่า i มีค่าเท่าไหร่ครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดโปรแกรม Robot นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการเซตค่า i ครับ เราก็กดไปที่ geometry ครับ จากนั้นกดไปที่ property ครับ จากนั้น section ครับ จากนั้นครับให้เราเซต section ไว้ก่อนครับ ก็คือให้เราเซตค่า i ครับ เราก็กดไปที่ new section ครับ จากนั้นกดไปที่เอ่อ อาร์ ซี beam ครับ อ่าจากนั้นครับ เราก็จะต้องมาใส่ค่า b กับ h ครับ ซึ่งค่า b กับ h ครับ เราก็คิดยังไงก็ได้ครับ ให้มีค่าเท่ากับ i นะครับผม เราก็เราเราผมซึ่งผมนะครับก็ได้ทำการคิดไว้แล้วครับ นั่นก็คือตรงนี้เขาจะเป็นค่า i ครับ ส่วนนี้ก็เป็นค่า สอง i ครับ พอเราเซตค่า i เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเซตค่า e ครับ กดไปที่ tool ครับ กด job property ครับ จากนั้นกด material ครับ กดไปที่ modify ครับ จากนั้น concrete ครับ ตรงนี้ครับ ให้เราปรับเป็นตามที่โจทย์บอกครับ ตรงนี้ครับ โจทย์บอกว่า สองร้อย จิกะพาสคาลครับ ดังนั้นตรงนี้มันเป็นหน่วย เอ็ม พี เอ ครับ ตรงนี้จะเป็น สองแสน เมกะพาสคาลนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคไปครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเริ่มได้เลยนะครับ โดยคานของเรานะครับ ก็จะเป็นคานที่ว่าจะไปตรงนี้ครับ เริ่มมาจะเป็น pin support แล้วก็ roller roller ครับ ซึ่งมีระยะ สิบ ห้า ห้า นะครับผม เราก็จะเริ่มสร้าง grid line ครับ เราก็จะเริ่มที่ศูนย์ครับ แล้วก็สิบครับ แล้วก็สิบห้าครับ แล้วก็ยี่สิบครับ อ่าครับ จากนั้นก็กดไปที่ Z ครับ แล้วก็กด add หนึ่งทีครับ กด apply ครับ จากนั้นก็ใส่เลยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราจะเป็นบอกว่าเราให้เราใส่ครับ ช่วงแรกครับ จะเป็นช่วงแค่ i ครับ เราก็เลือกค่าที่เราเซตไว้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นค่า i เดียวครับ อ่า จากนั้นครับ ต่อมา ช่วงต่อมาจะเป็น สอง i ตรงนี้ก็มาเซตตรงนี้ครับ แล้วนี้ก็เป็น สอง i ครับ อ่า พอเราได้ค่ามาแล้วครับ เราต่อไปเราก็มาใส่ support ครับ support เราก็จะเป็น pin roller roller ครับ เราก็จะมาใส่เป็น อ่าครับ ตรงเนื่องจากว่าอันนี้ roller มันหายไปครับ เราก็จะมาสร้าง roller ก่อนครับ กด copy ครับ ทำวิธีทำ roller ครับ ก็เอาแค่แรงแกนนี่ครับ จากนั้นก็กด ตรงนี้ครับ support ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น roller ครับ อ่า ก็กด add ไปครับ อ่า เราได้ roller มาแล้วครับ เราก็เอา pin ใส่เข้าไปก่อนครับ อ่า เราก็มาใส่ roller ครับ นี่เราก็ใส่ roller ครับ จากนั้นก็ปิดครับ อ่า วิธีให้ roller แสดงครับ เราก็กด pin support แสดงกดกดตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็มาใส่แรงครับ กด add dead load ไปสองรอบครับ กดปิดครับ ใส่ load ครับ กดไปที่ member ครับ ตรงนี้ครับ ค่าของเรา เป็น disable dead load สิบห้ากิโลนิวตันครับ จากนั้นเราก็ตรงนี้เป็นลบสิบห้าครับ กด add ครับ กด apply ครับ กดให้แรงแสดงครับ จากนั้นก็กดตัวนี้ครับ ให้ว่าแรงมีค่าเท่าไหร่ครับ จากนั้นก็มีอีกแรงครับ ก็คือแรง หกสิบ กิโลนิวตันครับ ที่ระยะตรง สิบห้า ครับ กดไปที่ member ครับ ตรงนี้ครับ ก็เป็นลบหกสิบครับ จากนั้นครับตรงนี้ปรับเป็นหนึ่งครับ จากนั้นก็กด add ครับ อ่า ตรงนี้เราก็ได้แรงมาแล้วครับ แล้วว่าตรงนี้เป็นแรงหกสิบครับ จากนั้นกด apply ครับ อ่า พอเราได้แรงทั้งหมดแล้วครับ แล้วก็กดมาที่ resolve ได้เลยครับ จากนั้นกด diagram member ครับ กด yes เลยครับ calculate อ่า พอเราได้นะครับ เราก็กดไปที่ Reaction ครับ กด F X S Y ครับ จากนั้นติ๊กให้หมดครับ กด apply ครับ นี่ครับ เราก็ได้มาแล้วค่าว่าตรงตรงแรงตรงนี้ครับ ตรงที่เราต้องใจก็คือแรง บี วาย ครับ ได้ค่าทั้งหมด ได้ค่ามาก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลนิวตันครับ เราก็ไปดูที่เราคำนวณมือครับ นี่ครับ ค่าแรง บี วาย ที่เราคำนวณมือได้ครับ เราคำนวณได้ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลนิวตันครับ ซึ่งตรงกับโปรแกรม Robot Analysis ครับ ดังนั้นก็แสดงว่าที่เราคิดมือถูกแล้วครับ ดังนั้นก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ